รอบดึกค่ะ ขนมจีนพี่น้องค่ะอยากกิน แบบว่ารอบดึกแซ่บๆขนมจีนน้ำยากะทิ accessory อาจจะบ่ครบเพราะว่า จะเที่ยงคืนแล้วนะคะ ตอนนี้ อันไหนมีก็หยิบๆมาก่อน แบบ ยั่วๆพี่น้อง แบบเลิศ สวัสดีค่ะวันนี้พี่น้องปองไปนะคะ โอ้ย ลืมมันเซอันนี้ไว้เพื่อจะเสียเบิด ไปลวกพักลวกอันนี้ไว้ถ้ากิน พี่น้องขณะนี้เวลาแบบดึกดื่น ดึกดื่นเที่ยงคืน จะกินข้าวปุ้น พี่น้องคะทำน้ำข้าวปุ้น ก็ไปกระลำมากแต่เทสโก้ 15 บาท ถ้าแตกหมดนี่ จะกินน้ำครับจะกินข้าวปุ้นพี่น้อง นอนดึกมื้อนี้เพราะว่า ดูนางงามพี่น้องคะแอบ จังว่าล่ะ ที่แอบเชียร์สกลนครไงทุกคนประเด็นนะความหมาย <laughs> แต่ว่าพอเขาทอบหาก็เลยงง ว่าก็สมควรเข้านะทุกคนค่ะแบบ แอบน้อยๆอยู่เพราะว่าบางทีมันก็ตกใจเนาะเพราะว่าหลายๆโพก็ว่าหล่อนเมื่อไหร่กับเพราะว่าดูก็ได้นะเข้าได้เลยไม่ติ แอบเชียร์ แต่ว่าคนที่ได้ก็สมมงแต่ว่าแบบว่า ให้นางเข้าลึกๆหน่อยนะเพราะว่าความหมายก็คือนางก็ได้เลยนะ หั่นเมียงก่อนบัดนี้พี่น้อง มันจะไม่ได้กินอ่างคนย่ำเดือสบอ ไม่ได้เห็นมีดเห็นอันนั้นเด้อเดี๋ยวเขาจะ ว่าคอยขาดตะกรรม เอ้าพี่น้องฝนจะตก กินแบบรอบเดึกขณะนี้ปัจจุบันบลือเที่ยงคืนแล้วนะความหมายอ่ะ หั่นผักขนาดนั้นก็จะได้ ตั้งโต๊ะ เพราะทำเสร็จแล้วนะทุกคน เสร็จแล้ว ความ นางเบิงนางงามกับความเชียร์เนาะหลายๆคนก็อาจจะที่ขอบเวทีหรือว่าเฮ้า แบบนั่งหน้าจอน่ะไลฟ์สดนะทุกคน เพราะว่านางสวยมาก สวยมากจริงๆคนที่ได้ก็สวยนะโอปอก็สวย แต่อยาก ได้แบบ หน้าไทยๆแบบจ๋าๆมีน้องโหนกเลิศๆสินะความชอบเนาะ แต่เก่งทุกคนยอมรับอยู่ว่าเก่งเบิร์ดแหละ เข้ากับ กำลังใจแล้วทุกคนว่ามันความบรูดออกว่าบนเวทีมันตื่นเต้นนะทุกคน <laughs> โอ้ย บ่ว่ายังสิเกิดขึ้นก็แล้วแต่พี่น้องกินซะก่อนเฮา ก็สิไปแบบเบิ่งผู้เพิ่นจอยๆแล้วเขาเจ้าก็ บ่ได้กินข้าวกินปลาเนาะเฮาแบบอยู่ทอเงินทอซ่าน เอเซสซอรี่ก็จะมีแบบว่า ถั่วงอก อันนี้ผักลวก ว่าจะกินกับแจ่วพี่หมูล่ะแต่ว่าเมามันบ่ได้ตื่นมากินหัวแต่ได้กินข้าวอ่ะ <laughs> พี่น้องมาเฮ็ดงานมาแบบร้องเพลงมา เมื่อยนี้ขอยสิตายเขาขอยเป็นหมากลอยเขาอยู่2 มื้อ 3 มื้อ กินมื้อหนึ่ง ก็จะมีถั่วงอกนะจ๊ะมีบักแตงบักแตงก็จะเป็นแตงแบบ คอยลิงนะคะเล็กๆน่ารักน่ารักทุกคน ก็สิมากินมาเนาะห้องเมียงเนาะมันอาจจะขาดอ c เซสซอรี่ไปหลายอย่างแต่ด้วยความว่า ได้คือเก่าเฮาบ่มีคำว่าหีต่อคำว่าแนวกินพี่น้องจ้าเขาอยากไปตักใส่ถ้วยก่อนใส่สนุก กะละมังใส่ผ้าขาวมากินแบบอ่างเหือข่อยออกข่อยฮ้อน ขี่มอไซค์ไปวันไปเวียนๆ ไปตักใส่ ผ้าข้าวก่อนพี่น้องค่ะแบบมาอ่างพี่น้องก่อน มาแล้วทุกคน เขาจะเสีย
มันเย็น
มันเย็นสิว่าเขาปุ่นอยู่ในตู้เย็นพี่น้องแข็งคือหัวพี่หลอกเนี่ย
วายกินอะไรนี่
มันก็อ่อนใหม่สิอันนั้นยังไม่แก่นี่ เอาผักใส่ได้หลายกินแบบเดือด
เหมือนม้วนนะถ้ากินกับอันเมี่ยง
ๆใช่วาสนาคนจิตจอยพี่น้องคะ
ยังไม่ตกหรอก ตกนานกว่า
หมอกระสิ พิสดารแหล่ๆจักหน่อยเพราะว่า หม้อใช้งานจริง ได้เลือดได้ลูกศิลมาแต่ ซื้อของมาละค่อยมากินแบบ
แต่ก่อนนะสิยิ้ม
เครื่องเยอะๆกะทิพี่น้องซื้อไว้แต่โดนแล้ว โอ๊ย ควรหินมาก อ๋อบ่เห็น มาสิตักน้ำมันก็ได้แต่ตอน แบบเข้มข้นคนมากเฮ็ดแข็งๆ มาทุกคนกินข้าว กินรอบเดือนจะบอกว่าอ่าน
มีแต่นางงามเต็ม
ฮะ
มีแต่นางงามเต็มฟีดเลย
โพดนางงามเต็มฟีดนะพี่น้องครับก็เห็นแน่นอนมือนี้
ไม่เป็นไรทุกคน
แต่น้อยอะน้อย
การแข่งขันเนาะ
มันเป็นการแข่งขันแต่ว่ามันนางก็น่าจะเข้าแบบลึกๆหน่อยนี่สิแม่แต่ว่ามันกับขันสายตาในนิดนึง
ไม่เป็นไร ให้กำลังใจคนมงเรา
แต่คนมงก็สมมงอยู่นะ
สวย แต่มันก็เนาะแต่ไม่ว่าใครจะเป็นใครเขาก็เราก็ให้กำลังใจไทยแลนด์อยู่แล้วอ่ะเออจะไปเมืองนอกอะเนาะ
ส่งออกนอกเข้ากับ น้ำหนึ่งใจเดียวกันคือเก่าแหละพี่น้อง
ทุกคนก็คือตัวแทนประเทศไทย เป็นมองให้เป็นการเพื่อความมันเนาะบันเทิงเนาะ ความสนุก
แต่แบบก็แค่ความที่เราอะนะ มักแบบความเป็นไทยๆหนาหนุกๆพี่น้องครับผิดหวัง <laughs> ผิดหวังแต่ว่ากินข้าวแซ่บอยู่
ต้องมีสักปีแหละที่หน้าแบบนี้ไปปูปลาร้า
ทรงแบบว่า
มันขายได้จริงนะทุกคนเพราะว่าฝรั่งมาหาแบบนี้เลย
หน้าแบบ หนุกๆไทยแลนด์นี่จังใดก็ได้ค่อยบอกซะ
หาไทยแลนด์เป็นเอกลักษณ์
อร่อยเลย ฮอนๆนี่พี่น้อง ไม่ได้จัดจานแบบพิธีพิธันได้หมดเลยเพราะว่ามันเดือก เชียร์อยู่ โอปอก็สวยสวย มุกก็แอบเชียร์นะสวย
เก่งด้วย เอเจนซี่ เยอะ
ไอตัวเรียนไม่เข้า
กระเทยชอบความสะใจนะ มาความสะใจนางงามต้องสะใจ
แบบ จริตแบบกระเทยจริงๆมันเลิศ
เต็มที่
ชุดสวยยอมรับว่าชุดโอปอสวยมาก มีที่มา
สตอรี่เนาะ
ใดๆก็คือ
แต่ทีมนะเก่งนะทีมเก่งเกือบทุกจังหวัดเลย
เชียร์มันนะปีนี้เราจะรับว่าเชียร์มันอยู่ ไม่
แต่ความเป็นนางงามนะทุกคนก็สู้เนาะ ทุกคนก็มีชะตาชีวิตตัวเองอยู่แล้วแหละ
เลือดไก่ ไม่ได้เอาตีนมาต้มใส่บะสันตีนไก่จะเลิศ
เป็นฉันตอบมาไหนหรอกค่ะคนดันประคำถามนะ เก่งนะควบคุมสติตัวเอง
แอบนอยนี่เหมือนความรู้สึกอะนะ ได้ๆกัน กำลังใจเหมือนเดิมค่ะ ส่งออกนอกก็ ปังปุริเย่พี่น้องค่ะไทยแลนด์เนี่ยก็เชียร์ไทยแลนด์ ปกติจะกินแต่น้ำปลาร้า พอกินกะทิสักวัน
ทำกินเองอร่อยนะ เราไปสื่อ
ให้กินเองมันถึงอยากกินน้ำกระไส้ไหม แซ่บ ไปแล้วไปกินข้าวปุ้นเนี่ย เพิ่งหน่อยก็ไม่ค่อยกินอันข้าวปุ้นเนี่ยไม่ค่อยชอบกินข้าวปุ้นเยอะนะ มากินเครื่องหลายๆแบบ ผักเยอะๆแซ่บ ให้กินเองยังได้ผักยังกับซื้อเอา นี่ครับผักชีลาว อร่อยมาก อ่างไว้รอบเดือกะอดเอาเด้อ ปืนสิตื่นมาสุกตรงใหม่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งดู ไปก่อนพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อขออนุญาต สดคักๆก่อน มึงประกวดนางงามก่อนเด้อ คืออยากหิวซะดอก ไปก่อนพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ